มาแล้วครับขบวน 556 วันนี้กลับเร็วมากนะครับ เที่ยง 35 นะครับผมกลับแล้วครับ มาถึงแถวแถวบ้านไผ่แล้วครับเที่ยงครึ่งเที่ยง 35 วันนี้ได้ CSR นะครับ 556 ดูเหมือนจะพ่วงมาสั้นอีกแล้วนะครับ โอเค สั้นมากครับ 3 คันพ่วงมา ทำไมช่วงนี้ขบวน 55 55 56ทำไมพ่วงสั้นจังไม่รู้นะครับผม